งาน Expo สองพันยี่สิบ ลงทุน สามแสนล้าน บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆจริงๆค่ะ ไปติดตามชมกันเลย
นี่เหมือนแป้งเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับแยมอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแยมพาทุกคนมาเที่ยว Expo สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ปีนี้บอกเลยอลังการงานสร้างมาก ที่นี่เนี่ยเขาจะจัดรวมการแสดงนะคะ เพื่อแบบโฆษณาประเทศของตัวเองทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นถนนเส้นที่เราจะมา Expo นะ ถนนเส้นนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่องาน Expo โดยเฉพาะเลยนะคะ เราจะเห็นได้จากตรงเสาไฟเห็นไหมคะ มันจะเป็นรูปแบบสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ของ Expo สองพันยี่สิบ นะคะ
นี่ก็จะเป็นรถบัสนะคะที่เขาจะรับคนเนี่ย ตรงมาที่ Expo สองพันยี่สิบ ได้เลยนะคะ
สำหรับงานนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมจัดงานเนี่ยเกือบ สองร้อย ประเทศเลยนะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอินทผลัมนะคะ ที่ขึ้นแบบเยอะมากๆในดูไบนะ มาถึงงาน Expo เนี่ย เยมก็ต้องขอหมุนรอบเช็คอินกันหน่อยจ้า
ทุกคนทางเข้าคืออลังการมาก ตอนนี้นะคะยังอยู่ที่ ยู เอ อี Pavilion นะคะ ซึ่งเป็นซุ้มเจ้าภาพของ ยู เอ อี นั่นเองเนาะ รวมถึงดูไบด้วย ก็นี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นแบบรูปดอกไม้ แยมมาที่นี่ครั้งแรกเลย เพราะว่าคิวแบบยาวมากๆ เมื่อกี้ก็รอถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแยมเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในว่าซุ้มเจ้าภาพเนี่ยจะสวยอลังการแค่ไหนนะจ๊ะ ไปกันค่ะ ข้างในนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอกับทรายแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งทรายตรงนี้นะคะ ก็เป็นทรายจริงๆเลย นี่แหละก็ต้องมา ถ่ายรูปกับทรายนะคะ ซึ่งทรายเนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กมากเหมือนแป้งเลยแบบนี้ ทรายคือแบบละเอียด นี่เหมือนแป้งเลยนะคะ
สำหรับประเทศ ยู เอ อี นะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการเกษตรอินทผลัม แล้วก็เป็นชาวประมงเก็บไข่มุก พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นทะเลแล้วก็ทะเลทรายทั้งหมดเลย มีสัตว์พื้นเมืองนะคะ นั่นก็คืออูฐแล้วก็กาเซลนั่นเอง ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่ดูไบกันนะคะ
สำหรับประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากๆถึง ยี่สิบเก้า ล้านคน เขาบอกว่าในจำนวนนี้นะคะ เป็นต่างชาติถึง สิบ ล้านคนเลยก็ว่าได้นะคะ เขาร่ำรวยจากการขายน้ำมันนั่นเองเนาะ สำหรับ pavilion นี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน pavilion ที่สวยแล้วก็อลังการที่สุดสำหรับในความคิดของแยมเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ Expo นะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ซาอุดิอาระเบียเลยค่ะ นะคะเยมก็อยู่ที่หน้าเอ่อ pavilion ของรัสเซียนะคะเขาบอกว่าคนรัสเซียอยู่ที่ดูไบเนี่ยเหมือนเอ่อมีจำนวนประชากรเยอะมากที่สุดเลยนะรองจากฟิลิปปิโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาจะจัดการแสดงได้ดีแค่ไหนค่ะ ของรัสเซียคือข้างในเขาอลังการมากๆ การตกแต่งเขาคือถ่ายรูปออกมาแล้วสวยจริงๆค่ะนี่ จบไปแล้วนะคะสำหรับ pavilion รัสเซียถือว่าดีไหม ดีเลยสวยเลย
ถ่ายรูปสวย
ควรมาถ่ายรูปอะที่เนี้ยสวยมากๆ ตอนนี้นะคะเยมก็อยู่กับน้อง robot นี่เลย เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ด้วยนะทุกคน นี่ เราสามารถถามเขาได้เลยเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราลองถามน้องเขาดีกว่า Hi I want to talk to you. What's your name? What's your name? เออไม่รู้เหมือนกันว่าน้อง robot เป็นอะไร เพราะว่าทุกที่เวลาที่คุยกับเขามันใช้ได้ปกติ อาจจะเพราะหลายวันที่ผ่านมาคือฝนตกหนักน้องเขาเลยเสีย เพราะว่าก่อนช่วงแรกๆที่มานะ น้อง robot คือเต็มเลยทุกคน เห็นไหมน้องแบบ น้องอองอะอองเหรอลูกอองเหรอลูก งงมากเวอร์ไปแล้วบ๊ายบาย ก็น้อง robot เนี่ยจริงๆ เขาจะถามคำถามอะไรก็ได้เหมือน Siri อะไรอย่างเงี้ยบอกให้น้องเขาเต้นหรือถามคำถามอะไรเขาจะตอบมาเลยเหมือน Siri นะคะ ก็เป็นอะไรที่ไฮเทคมากน้องเดินแล้วเดินมาแล้วไปไป นี่ในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นแยมนะคะ ย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเจ๋งแค่ไหนนะจ๊ะ สำหรับการแสดงโชว์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็ได้นำเรื่องดวงดาวและศาสตร์ ดาราศาสตร์ต่างๆนะคะ เข้ามาในการแสดงโชว์ครั้งนี้ด้วย เพราะว่าช่วงแรกๆนะคะ ที่ชาว Aboriginal ตั้งรกรากเข้ามาอยู่ในออสเตรเลียเนี่ย เขาก็ได้เชื่อในเรื่องของดวงดาว การนำทาง การล่าสัตว์ต่างๆเนาะจนทำให้เกิดเป็นประเทศออสเตรเลียทุกวันนี้ค่ะ เมื่อกี้เราก็เพิ่งจะดูการแสดงจากออสเตรเลียไปดีไหม
ดี
ดีเลยดีมากคือมันเหมือนกับเราอยู่สวนสัตว์เออสวนสัตว์เปิด
ดีเลย ประมาณนั้น เหมือนเหมือนอยู่ท้องฟ้าจำลอง
ใช่ใช่สวย
เขาจะแบบเป็นโดมแล้วก็แบบเป็นพาโนรามาเออ
มีการแสดงเป็นเป็นแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออดีอ่ะ
ใช่ใช่ ดีดี
ทุกคนตอนนี้นะคะยังอยู่ที่อาวาสพลาซ่าสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโดมซึ่งเป็น signature ของที่เอ่อที่นี่เลยนะคะ จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตด้วย อันนี้ต้องไปดูตารางกันเอาเองว่าแต่ละวันเนี่ยมีของอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะมีลูกบอลเต็มไปหมดเลย
Oh yeah. Inception. Exactly. That's what I was thinking.
นี่นะคะก็เป็นร้านที่เขาขายพวก ของใช้ต่างๆ แล้วก็พวกเอ่อพาสปอร์ตนะคะ ที่เราเอาเข้างาน Expo นะคะ สวยมากเลย อันนี้เล่มละสองร้อยบาท มีแก้วด้วย น่ารักมาก เขาก็จะมีบูธเนี้ยทั่วทั้งงานเลยนะคะ เราก็แวะซื้อตรงไหนต่อไปนะคะ เราจะเข้าที่คาซัคสถานนะคะ คนที่นี่เขาก็จะหน้าตาปนเอเชียปนยุโรป
สำหรับประเทศคาซัคสถานนะคะ เขาก็จะอยู่ในใกล้ๆรัสเซียนั่นเองนะ แล้วก็เป็นประเทศที่ล้ำในเรื่องเทคโนโลยี เขาจะเก่งในการผลิตกระสวยอวกาศอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยสำหรับโชว์ที่นี่เป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดในงาน Expo นี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
คาซัคสถานนะคะ เขาก็จะเก่งในเรื่องของการปล่อยกระสวยอวกาศอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาก็จะได้เหมือนแบบ รับวัฒนธรรมจากรัสเซีย จีนนะคะ แถบนั้นเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องอ่าพวกนี้กันอยู่แล้วนะคะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่พาวิลเลียนของประเทศไทยบ้างดีกว่า บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป Expo สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วยังไงเรามาเจอกันคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเยี่ยมด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems.